สวัสดี สถานีผีหลอกขอเสนอ EP 16 ตำนานสถานที่สุดหลอนโรงแรมรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ 20 ปีก่อนเด็กวัยรุ่นเชียงใหม่ผู้นิยมกิจกรรมที่เรียกว่าล่าท้าผีคงเคยได้ยินชื่อโรงแรมรถไฟกันทุกคน ซึ่งที่นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สุดเฮี้ยนที่คนนิยมไปลองของกันไม่แพ้หมู่บ้านลัดดาแลนด์ป่าช้าจีน และอีกหลายสถานที่ในจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับโรงแรมรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นโรงแรมเก่าแก่ในยุคแรกๆของเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ ตั้งอยู่บริเวณสามแยกใกล้กับสถานีรถไฟเชียงใหม่พอดี แต่ด้วยสาเหตุใดก็ไม่ทราบเหมือนกันมาวันหนึ่งถึงได้เลิกกิจการไป และปล่อยให้รกร้างอยู่นานหลายปีก่อนถูกทุบทิ้ง ในอดีตสถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงก็เพราะความเฮี้ยนนี่แหละครับ ที่ว่ากันว่าสมัยนั้นหากใครไปลองดี ก็มักจะเจอดีกลับมาแทบทุกราย เอาเป็นว่าวันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าหนึ่งจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยเข้าไปพิสูจน์เอามาเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผู้เล่าแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเกิดขึ้นหลายปีมาแล้วปัจจุบันผมอายุ30กว่าแล้ว เรื่องมีว่าขณะนั้นผมกำลังเรียนอยู่ชั้นม.5 ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นมีเพื่อนสนิทรุ่นเดียวกันเขาได้พาสาวๆที่มาจากโรงเรียนดังในจังหวัดลำพูนมาอีก2คน มาดูหนังและเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ด้วยกัน ผมก็เลยมีความคิดทะลึ่งทะลึ่งแบบวัยรุ่นผู้ชายว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้หลอกจับไม้จับมือหรือมากกว่านั้น ความคิดดีๆทั้งนั้นแต่อย่าเอาแบบอย่างนะครับ ผมจึงวางแผนกับเพื่อนว่าเราน่าพาสาวๆไปลองของที่โรงแรมรถไฟดีกว่า โดยให้เหตุผลตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนั่นแหละครับ พอตกลงกันเสร็จ ผมก็ได้เอ่ยปากชวนสองสาวว่าหลังจากที่ไปดูหนังเสร็จแล้วเราไปพิสูจน์ความเฮี้ยนกันต่อที่โรงแรมรถไฟดีไหม สองสาวก็เอออตามนั้นพอหนังจบประมาณ 6 โมงเย็นผมก็ขับรถจากเซ็นทรัลกาดสวนแก้วมาถึงที่โรงแรมรถไฟก็ประมาณเกือบ 6 โมงครึ่ง เวลาโพเพลพอดีไปถึงก็ขับรถเข้าไปจอดตรงด้านในทางขึ้นโรงแรมเลย บรรยากาศข้างในมันอึมครึมและดูน่าวังเวงมากเพราะต้นไม้เยอะบวกกับใกล้ค่ำแล้วด้วย ผมคว้าไฟฉายที่มีในรถ มีไฟฉายกลมใหญ่1อันกับไฟฉายเล็กยาวอีก1อันมาให้เพื่อน ผมใช้อันใหญ่ครับเดินนำหน้าทำอวดเบ่งใจกล้ากะจะอวดสาวๆก่อนจะเข้าตัวอาคารพวกเราก็เจอคนเฝ้าโรงแรมกำลังนั่งเล่นอยู่ตรงแคร่ไม้ด้านล่าง ผมสังเกตดูแล้วว่าเขาคงจะกลัวๆเหมือนกันจึงพาลูกหลานมาอยู่เป็นเพื่อนอีก 2-3 คน ผมขออนุญาตเขาว่าจะขอมาพิสูจน์ตามคำล่ำลือหน่อยนะครับว่าที่นี่มีจริงไหมแล้วจะรีบกลับออกไป เขาไม่พูดอะไรเพียงแต่พยักหน้ารับทราบเท่านั้นผมจึงเดินนำขึ้นไปถือไฟฉายกระบอกใหญ่ที่สุดเดินประกบคู่กับสาวน้อยลำพูนผู้น่ารักที่กำลังกอดแขนและกำมือผมแน่นด้วยความกลัว ส่วนอีกคู่หนึ่งคือเพื่อนผมก็ใช่ย่อยเดินติดกันชนิดแทบจะสิงร่างกันอยู่ อากาศภายในนั้นร้อนอบอ้าวมากกลิ่นภายในโรงแรมที่ถูกทิ้งให้ร้างก็จะเหม็นสาบๆหน่อย คงเป็นกลิ่นซากสัตว์ที่ตายและถูกทิ้งไว้ที่นี่ ผมกับพวกเริ่มเดินสำรวจจากชั้นแรกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวหรือผิดปกติใดๆระหว่างนั้นผมเดินยิ้มกระยิมใจเพราะสมหวังตามแผนที่ได้ควงแขนสาวไปด้วยทั้งสองคู่เลยพอเดินขึ้นไปชั้นบนจำไม่ได้ว่าเป็นชั้นอะไรแต่จะมีระเบียงใหญ่ๆกว้างๆหรือเป็นสระน้ำเก่าก็ไม่ทราบครับช่วงเวลานั้นความมืดสนิทเริ่มมาเยือน จนรู้สึกขนลุกวาบไปทั้งตัว แต่ผมก็ยังปากดีหันไปพูดปลอบใจสองสาวว่าเห็นไหมไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องกลัว แล้วเราก็พากันเดินตรงไปที่บันไดหนีไฟซึ่งอยู่ตรงอีกด้านหนึ่งของชั้นครับเดินผ่านห้องว่างๆสองห้องที่หันเข้าหากัน แล้วปรากฏจู่ๆประตูทั้งสองห้องนั้นก็เกิดปิดเองเสียงดังปั้ง ทั้งๆที่ไม่มีลมเลยสักนิดเดียว ทุกคนสะดุ้งตกใจกันหมดส่วนสองสาวก็หวีดร้องจนลั่น ยอมรับว่าผมกับเพื่อนเวลานั้นเริ่มใจเสียแล้วกลัวว่าสองสาวจะช็อกหัวใจวายเอาที่นี่เพราะดูเธอจะกลัวมาก เมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงพากันรีบเดินกลับลงมาขณะเดินกลับลงมาที่ชั้นสองผมกับเพื่อนก็ได้ยินเสียงตรงกลางระหว่างทางเดิน เป็นเสียงดังแกร้งแกร้ง เสียงนั้นยาวลากมาเหมือนกับมีคนเดินลากโซ่ยังไงอย่างนั้นเลย เสียงเดินนั้นค่อยๆตรงมาทางพวกผม ผมกับพวกจึงหยุดอยู่กับที่พยายามเพ่งมองไปที่ต้นเสียงแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรนะครับแต่เสียงมันกลับดังใกล้เข้ามาทุกทีทุกที พวกผมกลัวจนเดินถอยหลังจะวิ่งหนีก็กลัวจะกระเจิงพลัดหลงกันหรือหกล้มบาดเจ็บ จึงค่อยๆถอยมาอย่างช้าๆจนมาติดอยู่ที่กำแพงอีกด้านส่องไฟเข้าไปข้างหน้าก็ไม่เห็นมีอะไรได้ยินแต่เสียง ไม่น่าเชื่อเลยครับตอนนั้นขนทั้งตัวผมลุกไปหมด มันรู้สึกได้ว่าเราน่าจะเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง ผมพยายามรวบรวมสติเนื่องจากเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งที่สุดในกลุ่ม บอกทุกคนว่าให้จับมือกันไว้แล้วก็จูงมือพาทุกคนเดินฝ่าออกไป สวนทางกับเสียงเดินลากโซ่ที่ดังกึกก้องไปอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นกลัวจนฉี่แทบแตกเหมือนกัน เสียงนั้นค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆจนหายไป ผมกับพวกมาอยู่อีกทีที่ตรงชั้นล่างครับ สำรวจหน้าตาเพื่อนทุกคนดูซีดกลัวไปหมดคงจะช็อกโดยเฉพาะสองสาวนั้นไม่ต้องถามเลย พวกเราชวนกันกลับและกะว่าพอลงมาด้านล่างอาคารจะแวะไปเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกผมให้พี่คนที่เฝ้าสถานที่ฟังสักหน่อย แต่แล้วก็ต้องช็อกครับเมื่อเดินมาถึงจุดเดิมที่มีคนเฝ้าแต่ตอนนี้พวกเขากลับหายไปไหนหมดก็ไม่ทราบมองเห็นเพียงแคร่ไม้เก่าๆที่มีสภาพผุพังกับชิ้นส่วนตุ๊กตาเก่าๆที่ชำรุดวางระเกะระกะอยู่แถวนั้น ถูกผีหลอกตั้งแต่มาถึงเลยหรอวะเนี่ยพวกเราสบถออกมาเสียงดัง จากนั้นผมก็รีบวิ่งนำหน้าเพื่อนกลับไปที่รถไม่พูดไม่จาอะไรทั้งนั้นสตาร์ทรถขับออกไปจากโรงแรมแห่งนั้นในทันทีบรรยากาศขณะนั้นบนรถทุกคนเงียบกันหมดครับไม่มีใครพูดอะไรกันเลยสักคำเดียว ขับรถออกมาตั้งหลักกันอีกทีที่สะพานนวรัตน์หลังจากทุกคนดูมีอาการดีขึ้นแล้วก็ลงจากรถมานั่งคุยกันที่ท้ายรถกระบะ สองสาวเล่าว่าระหว่างที่เดินสำรวจอยู่บนอาคารเธอเห็นผู้หญิงชุดขาวซึ่งไม่มีหน้ากำลังเดินก้มหน้าลากโซ่ที่มัดกับข้อเท้ามาทางกลุ่มพวกเราด้วย ด้วยความกลัวเธอจึงหลับตาเดินเกาะแขนพวกผมแน่นจะร้องก็กลัวไม่กล้าบอกใครตอนนั้นว่าเห็นอะไร ผมฟังไปก็ได้แต่ขนลุกนึกในใจว่าดีแล้วที่ไม่เห็นแม้จะได้ยินแต่เสียงก็ตาม สรุปว่าการไปล่าท้าผีในโรงแรมรถไฟครั้งนั้นทำให้พวกผมเข็ดไปจนตายเจอทั้งผู้หญิงเดินลากโซ่และคนเฝ้าปริศนาที่ถึงวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าคนหรือผี แต่ก็ทำให้พวกผมไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ